15 กรกฎาคม สวัสดีครับ วันนี้ลุงมาที่ไร่นะครับ ก็นี่เป็นทิศตะวันออกตามปกติของมันนะครับ แต่ว่าไปทางด้านขวามือนี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่คืออะไร นี่คือเฉดสีสีส้มที่เกิดขึ้นห่างจากทิศตะวันออกประมาณนะครับ ประมาณ 40 องศา ไม่รู้ว่ามันเป็นสีอะไรนะ ต้องขยายภาพดู เนี่ยนะครับ นี่นะ โอเค แล้วนี่ย้อนกลับไปทางทิศตะวันออก นี่ ประมาณนี้นะครับ ทิศตะวันออกนะ ก็คืนไปตำแหน่งเดิม โอเค นะครับ ก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะ ก็แปลกดี ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ